เรื่องสุขภาพเนี่ยก็มาจากตัวนี้ด้วยนอกจากยิงนกตกปลาเนาะอันนี้คือเป็นภายใน แล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องที่มันมีความกลัวเข้ามาเช่นขี้กลัวที่ความดันขึ้นอะไรตลอดอะจริงๆมันก็มาจากเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ยอมที่จะให้เราอะได้รักษาเพื่อที่จะหายมันเป็นหน้าผู้หญิงขึ้นมาสวยๆนะหน้าผอมๆแล้วก็ปักดอกไม้ที่หัวแล้วก็ชุดเหมือนคุณแม่เลยตัวเล็กๆเขาพูดว่า มึงทำอะไรกับกูไว้ มึงก็ต้องรู้รสชาติของมัน มึงก็ต้องชดใช้ให้กูค่ะให้ปฏิบัติธรรมไปเพราะว่าคอนเซ็ปต์บ้านแดนพุทธเนาะจะเป็นคำว่าใช้กรรมก่อนใช้กรรมจริงตกนรกก่อนตกนรกจริงการที่เราปฏิบัติภาวนาแล้วแน่นอนมันจะมีความ ปวดแข้งปวดขานะคะต้องอดทนนะคะในการทำให้ครบอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างบ้านแดนพุทธจะเป็นการทำสี่ห้าสามสามสามอันนี้ก็คือเป็นวิธีการปฏิบัติเนาะตามหลักสติปัฏฐานสี่ตัวนั่นแหละที่ถ้าเรายิ่งเราอดทนก้าวข้ามอดทนก้าวข้ามไม่ใช่ว่าเวลาปวดขามีเวทนาขึ้นปุ๊บเราถอยไปนอนดีกว่า หรือแบบง่วงๆปุ๊บอ่ะไปนอนดีกว่า ปวดขานิดนึงอ่ะขยับพักผ่อนดีกว่าอะไรพวกนี้ค่ะอันนี้เหมือนกับมันใช้แล้วมันใช้ไม่สุดมันทำให้มันยังค้างๆคาๆอยู่แล้วมันติดอยู่มันยังไม่สุดสักทีคือเจ้ากรรมนายเวรเขายังไม่ได้รับไม่เต็มที่อ่ะ